นี้ลูกศิษย์อาจารย์คนไหนที่ขอพรผ่านไลฟ์สดนี้ขอให้มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะลูกศิษย์คนไหนที่ ขอพรผ่านไลฟ์สดนี้ขอให้มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะอ่ะท่องคาถาไปพร้อมกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำแดง เดี๋ยวทุกคนขอพรไปพร้อมกับอาจารย์ส้มนะคะเพราะว่าคาถาก็จะอยู่ข้างหน้านี้นะคะแล้วก็ขอพรไอ้ไข่วัดโปรยฝนนะคะเพื่อให้มีโชคถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปจุดประทัดด้วยนะคะไปจุดประทัด ข้างในนะคะก็จะเห็นไอ้ไข่นะคะแล้วก็สามารถไหว้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดน้ำแดงนะคะแล้วก็ไหว้ไอ้ไข่ได้ อ่านะคะ ปกติไอ้ไข่จะต้องถวายน้ำแดงนะคะอ่า แล้วก็มีขนมนะคะหรือจะเป็นน้ำอัดลมอย่างอื่นก็ได้แต่ที่วัดเขาจะมีให้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ อ่าไม่ต้องไปซื้อสำหรับใครที่ ที่ที่ดูอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อนะคะ เดี๋ยว ถวายน้ำแดงก่อนนะคะอ่ะแล้วก็จะผ่านทำการขอนะคะ อิติอิติกุมารไข่วัดโปรยฝนจะมหาเถโรลาภะลาภาพระวันตุเม อิติอิติกุมารไข่ โปรยฝนจะมหาเถโรลาภะลาภาพระวันตุเม อิติอิติกุมารไข่โปรยฝนจะมหาเถโรลาภะลาภาพระวันตุเม บัดนี้อาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงขอ สักการะบูชาถวายเครื่องสักการะบูชา ถวาย ไก่ชนคู่หนังสติ๊กและชุดทหารและของเล่นและถวายน้ำแดง แด่ไอ้ไข่วัดโปรยฝนนี้ที่อยู่เบื้องหน้าก็ขอให้เปิดทางรับทรัพย์มีโชค นะคะขอให้ลูกศิษย์อาจารย์ที่ดูไลฟ์สดทางนี้ก็คือขอให้มีโชค นะคะขอให้มีดวงถูกรางวัลใหญ่ๆมีโอกาส ร่ำรวยนะคะจากการเสี่ยงโชคร่ำรวยจากเลขประทัดนะคะ ขอให้ไอ้ไข่วัดโปรยฝนจงเปิดดวงเปิดโชคให้ลูกศิษย์อาจารย์วันนี้จะหยิบลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ถูกรางวัลใหญ่ก็เข้าไปขอพรกันนะคะอันนี้เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะจับได้ไหมคะ
ได้ค่ะขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะอ่ะคุณป้ามีความศรัทธานะคะเดี๋ยว ถูกถูกไหมคะงวดที่แล้ว
ถูกค่ะถูกล่างถูกบนเลยค่ะถูก
โอ้โห ถูกจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ
สี่ศูนย์ ใช่ขอขอพี่ขอไข่ไปสี่ศูนย์แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ด้วย
สองคู่แล้วก็ถูกใต้ดินแล้วกลับ
สี่ศูนย์ ถูกสามตัวตรงไหม ถูกส
ไม่ไม่ถูกศูนย์สี่สี่ศูนย์เพราะว่า
อ่าถูกสองตัว
ข้างบนออกศูนย์สี่ข้างล่างออกสี่ศูนย์เพราะป้าเล่นบนเล่นล่างค่ะ
เอา ไปกลับอยู่แล้วอ่าดวงดีมากเลยนะคะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ อยู่รังสิตค่ะ
อ๋อลาภการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ไอ้ไข่จงประทานพรเถิดอ่าอันนี้เรารูปตัวสามที่นะคะไอ้ไข่เอ้ยช่วยด้วยนะ นะคะอ่าอันนี้ทำแทนเลยนะคะกับทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านทั้งหมดหลายหมื่นคนนะคะไม่ว่าจะดูทางทาง Facebook Live หรือว่าจะเป็นอ่า YouTube Live นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะใครที่ศรัทธามีความเชื่อมั่นรับรองว่าอาจจะมีบารมีนะคะหนุนนำนะคะอะขอดูเลขแบงค์นิดนึงเลขท้ายแบงค์นิดนึงนะคะ เผื่อเอาไปเสี่ยงได้ได้อีกนะคะเลขท้ายแบงค์นะคะจะเป็นเลขนะคะเจ็ดหกอ่าเจ็ดหกนะคะเลขท้ายแบงค์ นะคะเจ็ดหก นะอ่า ซี เอ็ม ซี นี้จะมีโอกาสถูกไหมนะคะก็ขอให้คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนนะคะก็ขอให้ถ้าเกิดใครมีดวงถูก ก็ขอให้มาที่วัดโปรยฝนแห่งนี้มาเดินทางไม่ยากเลยนะคะใกล้ๆนะคะ หรืออ่าใครอยากจะทำบุญอะไรก็ที่นี่มีครบทุกอย่างนะคะมีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นจุดธูปขอเลขนะคะมีลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีจุดประทัดด้วยนะคะมีจุดประทัดด้วยนะคะคือที่วัดนี้เนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มี ของถวายไอ้ไข่นะคะที่วัดเนี่ยก็ก็จะมีจำหน่ายอยู่แล้วไม่ต้องซื้อมาจากข้างนอกนะคะเข้ามาซื้อที่วัดได้เลยนะคะอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ซี เอ็ม ซี ขอไอ้ไข่อิติอิติกุมารไข่วัดโปรยฝนลาภะลา อาจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเมจงเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Live หรือ YouTube Live ต่างๆขอให้มีดวงมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่บัดนี้อาจารย์ส้มจะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ขอให้เลขได้ออกสามตัวนี้ ก็ขอให้ตรงๆใครที่มีโชคก็ขอให้ได้โชค ใครที่มีดวงผูกพันไอ้ไข่ก็ขอให้มีดวงผูกพันตลอดแล้วก็เสี่ยงโชคที่ไหนก็ตามแต่ก็ขอให้ถูกรางวัลสาธุอ่ะเราจะเสี่ยงกันเลยนะ ตัวเลขแรกนะ เลข ซี เอ็ม ซี ที่เสี่ยงออกมาคือค่อนข้างขนลุกมากๆนะคะเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เลขที่ตรงกับที่อาจารย์เก็งไว้สามลำดับ ตั้งแต่อันดับหนึ่ง สอง สามนะคะเดี๋ยวจะเรียงให้ดู อันดับหนึ่งนะคะ อ่านี่นะคะเป็นเลขที่เดือนพฤศจิกาออกมากที่สุดนะคะ อ่าเดี๋ยวเขียนให้แบบนี้เลยอ่ะมาต่อกันนะคะ ซี เอ็ม ซี นะคะ เป็นเลขที่หลายๆคนซื้อห้าสองสองห้าเชื่อว่าหลายคนตามนะคะสองเก้าเก้าสอง เก้าสี่สี่เก้านะคะสามตัวนี้แหละ นะคะจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ใครมีดวงอ่ะรับทรัพย์ ถูกหวยแล้วก็อย่าลืมกลับมาไหว้ไอ้ไข่วัดโปรยฝนแห่งนี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะอันนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะอ่ะ อ่ะเรามาดูเลขตัวนี้ นะ นะคะ แล้วก็ดูหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาจุดประทัดวันนี้อาจารย์เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ ลองจุดสักห้าหมื่นนัดดูนะคะ เพราะว่า ลองดูนะคะว่าอ่าจุดขอพรไอ้ไข่นะคะ ไม่ได้แก้บนนะ ถือว่าทำบุญพร้อมๆกันนี่แหละนะคะ ก็จะมีซุ้มจุดประทัดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ นะคะ ให้ใส่ให้ร้อยหนึ่ง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอเราจะขอเลขท้ายประทัดที่ว่าห้ากล่องเพราะว่าเราจะดูเลข สุดยอดมากเลยนะคะอ้าวเฮงเฮงรวยรวยนะคะงวดนี้แหละนะขอให้มีโชคนะคะเฮงเฮงรวยรวยอ่ะเรามาดูเลขประทัดกันเลยนะ โหรู้สึกขนลุกมากๆเลยเลขประทัดนะคะไอ้ไข่วัดโปรยฝนนะคะได้ ห้าหกแปดนะคะมีแต่เลขอั้นทั้งนั้นเลยนะคะไม่รู้จะหาซื้อได้ไหมที่นี่นะคะ สองแปดนะคะโอ้โหน่าสนใจนะสองแปดแล้วก็มีสามหกเมื่อกี้ นะคะหกเก้าหกเก้าแปดนะคะหกเก้าแปดนะคะแล้วก็สุดท้ายนี่คือซ้ำได้หลายกล่องมากได้หนึ่งเก้าสวยเหมือนกันนะหนึ่งเก้านะคะหกเก้าแปดหกแปดเก้าก็คือตัวเดียวกันเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปซื้อถ้ามีตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเหมาแผงลอตเตอรี่กันเลยนะคะอ่ะนำเลยนะคะ